กระถางอ่ะ กระดานมีไหมสนามแข่งอ่ะโอ้ยไม่เจ๋งเลยตอนเขาเล่นเขาเล่นเป็นสนาม แปลงร่างด้วย แปลงร่างไหม ดูหน่อยขอดูหน่อย
อันนี้อันจิ๋วอ่ะ
เออไม่อันเล็กอ่ะ
มามาเดี๋ยวโกชูดให้ดู
ออกมาดู
เฮ้ยบ้าใส่ทางนี้ หมุนด้วย ทำไม่เป็นเลยนี่มันต้องแบบแกรกแกรกนี่
มันต้องใส่อันนี้ก่อน
แล้วก็ใส่
อ่ะลง
เอ๊ะด้านไหนวะ
ปิดละ
อ๋อนี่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 มีรอยปะมีรอยปะ
พังนี่กลัวของพังจ้องใหญ่เลย อ่ะเร็ว ทรี ทู วัน โก ชุด เออ
อ่า
โดนแล้ว
มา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  มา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  มา
ได้แล้ว หมุนนานได้ไหม เอาเน็ตทดทดสอบทดสอบดิ
ทดสอบคือ
วิชานี้ผ่านเปล่าทดสอบไหมเอา
เดี๋ยวของน้องพังน้องจ้องใหญ่เลยขอบคุณครับ
เฮ้ยต้องเจอของพี่ไบร์ทซะหน่อยอย่างนี้
เจ๋งเท่าน้องป่ะ เล่นโยโย่ไหม
ใส่เหล็กนะบอกไว้
เขาก็ใส่เหล็กปั่นปากเลย
อันละร้อยเลยนะ อันละร้อยเลยนะเหล็ก
อืมของเขาก็อันละร้อย อันนี้มีของเล่นไหม เล่นอะไร
โอ้ย
ว้า
โอ้ยโดนข่มแล้วโดนข่มแล้ว
โคมว่ะโดนโคมว่ะ เลย พูดหน้าตายด้วยสี่ร้อย พี่เข้าใจบ้านรวยตอนนั้นน่ะพี่สมัยนั้นพี่ได้แค่อันละร้อย
เดี๋ยว
อันนี้กี่บาทยี่สิบห้าบาทโอ้ไม่ถึงร้อยเลย
หกสิบ
หกสิบอ๋อเพิ่มมาอยู่ยี่สิบบาทเฮ้ยยี่สิบ
ป้าเจ้าก็ห้าสิบก็ไม่ไม่ผมไม่ไป
ยี่สิบ
ทำไมมันเป็นอันเล็กอย่างนี้อ่ะ
ซื้อให้
ไอต่อห้าสิบ
เจ้าของร้านก็ไม่ยอมเดินกลับมาอีกมันไม่ยอม
ฮัลโหลค่ะ
จริงๆมันต้องใหญ่กว่านี้ไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะ